สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้ว พร้อมไหมคะคุณผู้ฟังเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการดิฉันพร้อมมากนะคะเพราะว่าต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ค่ะนะนั่นก็คือเรื่องของการตลาดออนไลน์การพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ เรามีสุดยอดกูรูด้านการตลาดออนไลน์ค่ะ คุณยงยุทธนิลเปล่งแสงกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะหรือว่าคุณเล็กนะสวัสดีค่ะน้องเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ๊กครับ สวัสดีผู้ฟังด้วยครับครับผม
นะ นี่ดิฉันว่าโชคดีนะที่มีน้องเล็กนะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นวิทยากรประจำรายการของเรา
ครับ
นะเอาไปทำมาหากินได้เลยค่ะ
<laughs> ยินดีครับ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะเราคุยกันนะฮะเรื่องของการพัฒนาสินค้า
ครับผม
ทั้งในโลกออฟไลน์หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์ก็ตาม
ครับ
ให้น้องเล็กทบทวนสักนิดหนึ่งน้องเล็กบอกมีสามวิธีใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งคืออะไรอ่ะทบทวนกัน
หนึ่งก็คือแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ลูกค้ามีปัญหาอะไรอยู่ เราออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันไปแก้ปัญหาให้กับเขา อันเนี้ยมันมีโอกาสจะปังได้แน่นอน
ค่ะ โอเค
นะครับ อันที่สองนะครับก็คือการเอาหนึ่งมาบวกหนึ่ง
สอง
เรามีอะไรอยู่เราเอามาบวกกันได้ไหม
อันนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเพิ่มโอกาส
เพิ่มโอกาสเพิ่มหลีกเลี่ยงความจำเจ
อันนี้ถ้าถ้ามองอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ฟังที่เคารพน้องเล็กนี่เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์กับบริการหรือบริการกับผลิตภัณฑ์ก็ตามแต่
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของออฟไลน์กันอยู่ที่เราคุยกันอยู่
ครับ
แต่ถ้าเราจะเอาผสมโดยเอาออนไลน์มาช่วยอีก
ครับ
มันแตกไปได้ยังไงบ้างอ่า
อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าผมทำไอติมขึ้นมา
ฮะ
ผมบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราทำต่อไปคือโลกออนไลน์ชอบอะไรที่มันแปลกๆ
ค่ะ ถูก
ใช่ไหมครับ พอเอาหนึ่งมาบวกหนึ่งปุ๊บ เฮ้ยมันได้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ทำต่อไปคือเราถ่ายรูป เรารีวิว
อ่า
เราถ่ายรูปเรารีวิว อันนี้แก้ปัญหาให้เรารีวิวเลย เนี่ยใครรีวิวเปรียบเทียบเลย ใครเคยกินมะพร้าวแบบนี้ไหม มะพร้าวกว่าจะเฉาะ เรานึกถึงภาพ ติ๊กต็อก ตามนะครับ มะพร้าวกว่าจะเฉาะได้ โอ้กว่าจะกินได้ ใช้เวลาสิบนาที
อ่าฮะ อ่า
มาถึงปุ๊บมะพร้าวลูกนี้ปุ๊บทำไมกดเปิดฝาเหมือนฝาโค้กที่เมื่อวานเราคุยกัน
ง่ายขึ้น
เปิดฝาโค้กปุ๊บดูดปุ๊บภายในสามวินาทีคุณกินได้เลย
อ่า
นี่คือการเอาโลกออนไลน์มาผสม
อืมช่วยทำการตลาดช่วยขาย
เห็นไหมครับ ช่วยการทำการตลาดใช่ แล้วภาพมันจะเห็นชัดขึ้น
เฮ้ย
สมัยก่อนโลกออฟไลน์เราจะพูดยังไงอะใส่กระดาษลงไปกว่าจะพิมพ์กว่าจะส่งไปให้เขาเดี๋ยวนี้เราหยิบซื้อของมาปุ๊บหยิบเลย
อือหือ เร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นเลย ใช่เนาะ
อ๋อนี่คือเทคนิคของการพัฒนาสินค้าในโลก
ใช่ครับ ออนไลน์ครับผมเนาะแล้วก็วิธีที่สาม
ออนไลน์นะคะ อ่ะ
เนาะสูตรที่สามผมเรียกว่าคิดนอกกรอบ
เป็นยังไงคิดนอกกรอบ
ใครใครทำกันเขาจะไม่ทำ
อ่าฮะ
คือเราเราคิดอะไรที่มันนอกกรอบจากจากคนส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยเราลองเปลี่ยนรูปแบบดูไหมยกตัวอย่างผมเห็นรองเท้าคนไทย
อ่า
ขาย สองพัน กว่าบาท
จริงเหรอ
พี่รู้ไหมว่าความแปลกของมันคืออะไร
มันต้องแปลกมากนะ ไม่งั้นมันขายไม่ได้นะ สองพัน กว่าบาท แล้วยี่ห้อไทยด้วย
ความแปลกของมันคือความไม่แปลกเลย คือขายรองเท้าที่ยังทำไม่เสร็จ
อ้าว แล้วใครจะไปซื้อล่ะแล้วแล้วแล้วทำไมต้องซื้อถึง
ขาย ขายพื้น
สองพัน ล่ะคะ
ขายพื้นรองเท้ากับขายเชือกให้เป็นร้อยเอง ร้อยออกมาเป็นรองเท้าเอง ขายฝรั่ง
ดี ไอวาย เหรอ?
ดี ไอ วาย ขายรองเท้ายังทำไม่เสร็จ เป็นรองเท้าเนี่ย เป็น เป็นรองเท้าที่เขาตัดเป็นรูปรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คุณต้องเอาเชือกมาร้อยเอง
อาๆ
แล้วขายออกไป
อุ๊ย พี่ปุ๊ก
สองพันกว่าบาท
ปุ๊กนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณผู้ฟังที่เคารพถ้าน้องเล็กพูดเนี่ย
ครับ ครับ
มันเหมือนกับกิจกรรม ดี ไอ วาย ที่พี่ปุ๊กซื้อให้ลูกสาวที่เมืองนอกก็มีขายนะ
ครับ
เมือง เมืองไทยก็มี ก็คือ เอ่อ เขาจะทำเป็นเหมือนตุ๊กตา
ครับ
ภาพที่เห็นข้างหน้ากล่องเป็นตุ๊กตาเลย แต่ข้างในขอโทษค่ะ
อา
เขาตัดภาพเป็นชิ้นๆให้
อา
เขามีด้าย
อา
มีเข็ม มีตาตุ๊กตา มีเชือกห้อย
อา
คือเขาเตรียม แต่ว่าคุณน่ะทำเอง
ครับ เห็นไหม
ไม่ได้ถูกนะคุณผู้ฟังแพงแพง
ไม่ถูกครับ ของพวกนี้ไม่ถูกนะ พี่ทำตุ๊กตาหนึ่งตัวกว่าจะทำเสร็จเนาะ
เออ
ห้าร้อย บาทขายได้ นี่เขาบอกว่าเขา
อืม
เขาเอาเศษให้คุณไปทำเอง นี่นอกกรอบไหม นอกกรอบ
อาๆ
เวลาเราลงไปปุ๊บ ถ้าสมมติว่าเราไม่ฟัง ไม่ไปดูตัวอย่างแบบเนี้ย มีคนมาแนะนำเราว่า ลองทำตุ๊กตาไม่เสร็จขายดูสิ ผู้ประกอบการไม่เชื่อนะ
อา
เพราะผู้ประกอบการยังคิดอยู่ในกรอบ
ค่ะ ใช่ มีคุณผู้ฟังฝากมาถามน้องเล็กอะนะคะว่า นี่ขายเมืองไทยมันก็ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ บ้านเราถิ่นเราเราต้องขายก่อน แต่อยากเพิ่มโอกาส อยากขายไปเมืองนอกอะ
ครับ
พี่เล็กทำได้ไหม?
ได้เลยครับ
มันยากกว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ อันนี้อาจจะใช้ Google Translate ช่วยนิดหน่อยนะ คือเราจะขายประเทศไหน
อืม
สมมติผมจะขายไป
อย่าว่าแต่อังกฤษเลยนะ
ขายไปเยอรมันอย่างเงี้ย ผมก็ต้องรู้จักภาษาเยอรมันหน่อยนึงนะพี่
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะอา
นะอยากจะขายไปญี่ปุ่น ผมก็คงต้องรู้จักภาษาญี่ปุ่นหน่อยเนาะ
จำเป็น อืม
นะครับนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เอา เอาเครื่องมือง่ายๆก่อน
อา
Facebook
เฟซบุ๊กไปถึงเมืองนอกเลยเหรอ?
ว่า Facebook ใช้ทั่วโลก ยกเว้น
อา
ยกเว้นบางประเทศเท่านั้นเอง เช่นจีนอย่างนี้รัสเซียอย่างนี้ที่ไม่ได้ใช้
อา
ถูกไหมครับ
ค่ะ
บางประเทศเท่านั้นนะครับเนอะ Facebook ใช้ วันนี้พี่บอกว่า พี่อยากจะขาย เอ่อ ขายอะไรเนี่ย ขายขนมแล้วกัน
ค่ะ
หรือขาย ขายสินค้าถักทอแล้วกัน เครื่องประดับ อ่ะ พูดง่ายๆ
อา
เอาเครื่องประดับแล้วกัน อยากขายเครื่องประดับไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ๆ ค่ะ
ทำยังไง เริ่มต้นยังไง ถ้าในอดีต โอ้โห เราต้องคิดหัวแตกนะ ไปหา trading company ไปหา export company ในการหา
อืม ๆ ใช่
เดี๋ยวนี้พี่ถ่ายรูปนะ
ใช่
พี่โพสต์ Facebook พี่บรรยายสรรพคุณตามคอนเทนต์ที่เราเคยคุยกันไป เสร็จปุ๊บทำไมครับ พี่ยิงโฆษณาปักหมุดไปที่ญี่ปุ่นได้เลย
เสียเงินไหม
เสียตังค์สิยิงโฆษณา
เยอะไหม
ก็แล้วแต่งบเราเลยครับ
แล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่าคนญี่ปุ่นจะได้เห็นได้รู้และสั่งซื้อ
อ่า ใน Facebook เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกได้
นี่ เขาให้เราดูได้
ใช่ เข้าไป Consumer Insight ใน Facebook เนอะ ท่านใดอาจจะ ถ้าใครเคยซื้อโฆษณาน่าจะรู้อยู่นะครับ
เฟซบุ๊กนี้มีใครดูอยู่
นะครับเนอะ เข้าไปดู Consumer Insight นะครับเนอะ
อ๋อ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปดู Insight ว่ามันสามารถเลือกประเทศได้
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เปิดมาปุ๊บมันจะเป็นประเทศไทยก่อน
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนประเทศเป็นประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
และเราก็ใส่ความสนใจลงไป เช่นสนใจจิวเวลรี่
ค่ะ
สนใจอัญมณี
อะฮะ
เสร็จปุ๊บ Facebook มันจะขึ้นมาเลยว่าอายุเท่าไหร่กำลังสนใจอยู่ และ Facebook ขึ้นมากกว่านั้นคือเมืองไหน
อืม ขนาดนั้นเลย
เมืองไหนที่มีคนสนใจเรื่องนี้
โตเกียว
อ่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเมืองหลวงแน่นอนเพราะเมืองหลวงคนอยู่เยอะสุด
อา คนอยู่เยอะ คนอยู่เยอะ
ดังนั้นถ้าเกิดเรามีงบน้อยเราก็ยิงไปที่เมืองโตเกียวเมืองเดียว
อื
แล้วเราก็เอาไอ้ข้อมูลที่
ม
Facebook บอกเนี่ยมาตั้งเป็นกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
แล้วก็ยิงโฆษณาไปมันจะมีกราฟขึ้นมาเลย
แล้วเวลา เหรอ แล้วเวลาการเก็บเงินจ่ายเงินกัน การส่งของ การ
อ่าอันนี้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ที่เราละเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ไทยส่งทั่วประเทศไอ้ทั่วโลก
โลจิส อา ทั่วโลกทั่วโลกอืม
ทั่วโลกนะ FedEx
ก็ไปได้นะ
ไปได้โอ้เยอะ
แล้วเราก็บอกเขาเลยว่าค่าส่ง
แล้วก็มีอะไรนะแฟลช เข้าไปในเว็บโปรโมทให้เขาเฉยเลยแต่ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ
เอาเลยๆ อาๆ
Flash Ship
อะฮะ
Flash Ship เนาะ
ส่งให้
ส่งให้อันนั้นเขามีให้เลือกเป็นเป็นไอ้นี่เลยครับเป็นแผงเลยเราจะเลือกของประเทศไหนก็ได้
สมมุติเราส่งจิวเวลรี่ไป ไปญี่ปุ่นเนี่ย เครื่องเงินนะ แกะเป็นลายดอกไม้น่ารัก
ครับ
ๆ เพราะคนญี่ปุ่นเขากุ๊กกิ๊กซื้อเงินแท้เนี่ย
ครับ
เราบอกเลยว่าเราขาย สามพันห้า
ใช่
ค่าส่งต่างหาก
ใช่
เราก็จ่ายเงินยังไงครับพี่เล็ก
หรือ
อืม
จ่ายเงินก็วิธีการโอนเงินครับเราสามารถใช้อะไรเมื่อก่อนมันมี PayPal เดี๋ยวนี้ไม่มีละใช้ Payoneer ก็ได้
เออๆ
ผ่านวีซ่าได้ไหมถ้าเรารับบัตรเครดิตอยู่แล้วก็รูดบัตรมาได้เลย
อ๋อ ก็ได้นะอาๆๆเออ
เห็นไหมครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวนี้โอ้โหวิธีการจ่ายเงินก็ง่ายเรารับคริปโตไหมเราคริปโตแล้วก็จ่ายคริปโตเลย
ๆรับ <chuckles> ถ้าใครรับก็รับได้เออ
แล้วแต่เราเลย ถูกไหมครับเนาะ เดี๋ยวนี้มันมีเมื่อก่อนมันเป็น PayPal เดี๋ยวนี้มันเป็น Payoneer
อือฮึๆ
นะครับเนาะแอปอย่างเงี้ยเราก็จ่ายเงินผ่านพวกนี้ได้นะครับ
อ๋อ
อันนี้คือช่องทางง่ายๆก่อน
เฟซบุ๊ก
Facebook
อะฮะ มีช่องทางอื่นอีกไหม?
อ่ะ ยากขึ้นมาอีกนิดนึงเรามีเว็บไซต์เป็นของเราเอง
อาใช่
สมมุติเรามีเว็บไซต์ของเราเองเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะจากเดิมเนี่ยเป็นธุรกิจเล็กๆเป็นคนเพิ่งเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรามีเว็บไซต์ของเราเอง
ค่ะ
Google Ad ไงพี่
Google Ads
Google Ad ก็ยิงไปเมืองนอกได้
ทั่วโลกเหมือนกันนะ
เช่นผมอยากได้เครื่องประดับจิวเวลรี่ที่เมืองนอกเขากำลังหาเครื่องประดับจิวเวลรี่ search คำว่า diamond สมมุติเฉยๆนะ
ค่ะ
เออ diamond ring เราขึ้นเลยที่ประเทศเขา
อา
เราก็เลือกเลยเราจะขายไปที่ประเทศไหน พอเขาเห็นปุ๊บเขาคลิกเข้ามาในเว็บหน้านั้นต้องเป็นภาษาประเทศเขานะ
อาๆ
อย่าลืมนะพอคลิกเข้ามาปุ๊บเขาสามารถช้อปปิ้งได้เลย
ๆๆเราต้องทำหน่อยอืม ค่ะ
คือมันจริงๆทุกวันนี้ เวลาพี่ซื้อของบน Facebook อ่ะพี่อาจจะไม่รู้ก็ได้นะพี่ซื้อกับเมืองจีนอยู่
เป็นไปได้
พอพี่คลิกเข้าไปปุ๊บอ่ะ ถ้าพี่เห็นมันแปลภาษาแปลกๆอ่ะมันมาจากเมืองจีนเพราะเมืองจีนเพราะเมืองจีนยิงมาที่นี่
หวังเฉาหม่าฮั่นอะไรมาเลยใช่ไหม? อ๋อ
เราบอกคนจีนใช้ไม่ได้แต่คนจีนเขาไม่ได้อยู่ในประเทศเขายิงไงเขาไปอยู่ในประเทศอื่นยิงมาหาเรา คนไต้หวันอย่างเงี้ยยิงมาหาเราเราสามารถสั่งสินค้าจากตรงนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้
เออๆ มันมีทางอ้อม อันนี้เหมือนเป็นเหมือนทางอ้อม
ใช่เหมือนกันครับหลักการเดียวกันเราก็ยิงไปประเทศเขา
อา อ
ดังนั้นเราก็อืธิบายเลย
ม
นะครับเนอะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องไปเรียนรู้วัฒนธรรม หรือว่าจริตของคนแต่ละประเภทไหมว่า จะต้องพูดต้องโฆษณายังไงคนคนชาตินั้นถึงจะช่วยเรา
ใช่คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นวิธีไหนแล้วแต่เนี่ยมันต้องทำ
สนใจเราอืม
local marketing
คือ
นะครับ local marketing ก็คือประเทศเขาสนใจเรื่องอะไรยกตัวอย่างประเทศเขาอาจจะไม่ได้ชอบแหวนเงิน
อา
เออประเทศเขาอาจจะชอบแหวนอ่าเป็นมุกอ่าอันนี้เราต้องไปไป
ชอบมุก อืม
search ซึ่งเดี๋ยวนี้เราหา insight ง่ายๆก็คือการ search Google เออเครื่องประดับที่คนญี่ปุ่นชอบ เราก็ไปดูลักษณะของดีทรงดีไซน์ของเครื่องประดับที่ญี่ปุ่นชอบ
ค่ะ อะฮะ
แล้วเราลองออกแบบมาเครื่องประดับไทยที่ญี่ปุ่นชอบ อย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ โอๆ
ห้รือทดสอบโดยการ pre-test ยิง ad ไปดูก่อน
ทำยังไง?
เรายิง ad เข้าไปสักประมาณสี่คอลเลกชัน
อะฮะ
แล้วดูว่าคอลเลกชันไหนมันมีคนสนใจ มี engagement เยอะ
เวลายิง Ad พวกนี้โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นสินค้าพวกของใช้
ครับ
พวกเครื่องประดับอะนะคะอันนี้แอบถามนิดหนึ่ง
ครับ
ควรจะเป็นสินค้าเปล่า ๆ หรือควรมีนางแบบประกบด้วย?
เออผมว่าต้องมีทั้งสองอย่างเลยครับพี่ ต้องคือสินค้าเครื่องประดับเนี่ยมันต้องเห็นเห็นเนื้อของเครื่องประดับ
อ๋อ ใช่ๆเห็นสินค้าชัด
นะครับนะ และมันก็ต้องเห็นด้วยว่าคนใส่ใส่แล้วสวย
ๆอ๋อ
นะครับนะเช่นอาเช่นอยู่ในแหวนอยู่ในมือเงี้ยต้องถ่ายแหวนให้เห็นด้วยว่าใส่แล้วสวย
ใส่แหวน
ดังนั้น Facebook มันลงได้หลายรูปไงพี่
สร้อย อะไรเงี้ย เออ ๆใช่ใช่ค่ะ
นะครับนะเราก็ลงมันครบทุกให้มันแบบได้ได้ได้เป็นคำถามเลย
ทุกมุมทุกรูปแบบเออ
ใช่นะ
แล้วภาษา
นะครับ
คือหลักการอย่างสมมุติว่า ถ้าเกิดในประเทศไทยเราเนี่ย คุณผู้ฟังที่เคยฟังรายการเราเป็นประจำ ก็จะได้ยินที่น้องเล็กสอนเลยว่า ต้องใช้คำที่น่าสนใจอะไรต่างๆสูตรนี้ใช้กับต่างประเทศได้ไหม
อ่าครับ
หรือว่าไม่
ได้เลยครับ
เขาก็เหมือนกัน
ก็คือแคปชั่นใช่ เพียงแต่ว่าความน่าสนใจเขากับความน่าสนใจเราอาจเหมือนกันหรือเปล่า
เออ
เราต้องไปดู local
สไตล์เขา
ถูกไหมครับ ไปดูสไตล์ วิธีการดูสไตล์ก็คือเข้าไปใน
อา งั้นแอบถามนิดหนึ่งเนาะ แล้วอย่าง TikTok เนี่ย ประเทศไทยเรา TikTok มาแรงแหกโค้งเลย
ครับ ครับ
ต่างประเทศ TikTok ช่วยขายของได้ดีกว่าเฟซบุ๊กไหม เหมือนเมืองไทยไหม?
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย TikTok ของต่างประเทศเนี่ยเขาเน้น entertainment
เหรอ?
เน้นความสนุกสนาน แต่ถามว่าช่วยขายได้ไหม ผมว่า TikTok กำลังเริ่ม
อะฮะ
TikTok กำลังเริ่ม คือวันนี้ผมว่าพูดรวมผมรวมถึงประเทศไทยด้วยนะ
ค่ะ
รวมถึงประเทศไทยด้วย ผมมองว่า TikTok ในประเทศไทยอ่ะเธอถ้าเราเปรียบเทียบกับ Facebook ก่อนนะครับ เปรียบเทียบกับ Shopee เปรียบเทียบกับ Lazada หรือเปรียบเทียบกับ e-marketplace platform อื่นๆอ่ะ TikTok น่าจะเป็น entertainment แต่ value หลักอยู่ที่ entertainment แต่ขายได้อาจจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เราใช้ TikTok ได้ไหมได้ TikTok มันก็ยิงไปต่างประเทศได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่แต่ถ้าเป็นผมผมยังแนะนำเป็นเราต้องไปดูพฤติกรรมอย่างที่ผมบอกในเราไป
อ๋อ
search ไอ้พฤติกรรมในการใช้โซเชียลมีเดียมันจะขึ้นมาเลยเอ่ออย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใช้ไลน์เยอะ
อา อ๋อ เหรอ
พี่ก็ไลน์ช้อปปิ้งสิ พี่จะเปิด My Shop ให้เขามาช้อปปิ้งในไลน์สิ
ถึงญี่ปุ่นก็สามารถดูได้
ใช่ ไลน์เกาหลีอย่างเงี้ยใช้ไลน์เยอะแต่บางประเทศใช้ WhatsApp เยอะ
เกาหลีกับญี่ปุ่น
ดังนั้นพี่ก็ต้องเปิด
อ้อ
WhatsApp ด้วยถ้าพี่จะขายไปที่ยุโรป
ประเทศนั้นอืม
ให้เขาทักมาใน WhatsApp
อาๆ
อ่า เห็นไหมเครื่องมือมันจะไม่เหมือนกัน บางประเทศใช้ Twitter เยอะกว่า
อาๆๆ
ดังนั้นพี่จะยิงไปพี่ก็ลองเปลี่ยนสื่อเป็น Twitter
ต้องไปดูวัฒนธรรมของคนประเทศนั้นว่าเขารับสื่อแบบไหนแล้วต้องไปดูอายุเขาด้วยไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างประเทศไทยเด็กวัยรุ่นฟัง ดู TikTok
อ่ะก็อย่างที่ผมบอกเข้าไปดู
อา
Insight ได้
เออ หลังบ้านข้อมูลเขา
อ่าหลังบ้านเขาจะมีข้อมูลข้อมูลหรือ search Google ก็จะเจอข้อมูลเยอะแยะเลย
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อโฆษณาเฟซบุ๊กทั้งที ซื้อเพจไหนก็ตาม มันต้องทำการบ้านนะ
ต้องโอ้เดี๋ยวนี้ต้องยิ่งทำหนักเลยครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนเยอะ
เออ เดี๋ยวไม่คุ้มเงินเรานะ
นะครับ
เดี๋ยวลงไปแล้วละลายแม่น้ำใช่ไหม?
คือคือผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ไม่ได้แปลว่าเรายิงวันนี้พรุ่งนี้ขายได้เลย
ใช่ มันไม่เร็ว
มันต้องเกิดความความเขาเรียกความน่าเชื่อถือ
คุ้นเค ย อา
เหมือนเหมือนของเมืองจีนที่มันยิงมาหาเราเราต้องเข้าไปนั่งดูรีวิวเข้าไปดูสินค้าก่อนเราจะตัดสินใจซื้อ
จริงหรือหลอกคนซื้อเยอะไหม
นะครับ
เคยมีคนไทยสั่งซื้อไปก่อนหน้าเราแล้วโดนหลอกหรือเปล่า
อ่าใช
อ่า
ดังนั้นเวลาลูกค้าซื้อเราก็หลักการเดียวกันครับให้เขาช่วยเขียนรีวิวให้หน่อยได้ไหมเออขอให้เขาเขียนรีวิวให้หน่อยอ่ะถ้าเขาเขียนรีวิวให้โดยเฉพาะฝรั่งความน่าเชื่อถือเยอะด้วย
อืม ค่ะ
นะครับนะมันก็จะมีความน่าเชื่อถือเพจเราก็จะเริ่มน่าเชื่อถือสินค้าอะไรมีใบรับรองอะไรบ้าง
ๆอา อะฮะ
นะใบรับรอง branding เราก็ได้เช่นพวก super brand ต่างๆแปะลงไปเลยเราได้รางวัล
อือฮึ
เอส เอ็ม อี อะไรเรามีใบรับรองจาก government อะไร
เขาจะได้มั่นใจ
เขาจะได้มั่นใจ
ว่าเราตัวจริงไม่ใช่มิจฉาชีพมาหลอก
เราตัวจริง ใช่ไอ้ของพวกนี้
ไม่ใช่แก๊งคอลเซนเตอร์อืม
ไอ้ของพวกนี้คือคือความมั่นใจ
มันต้องให้ลูกค้านะ
นะครับ
โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่
ใช่
ซีเรียส ซีเรียสเรื่องความมั่นใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวตนแบบเห็นหน้าค่าตากัน ไม่ได้มีร้านตั้งแบบไม่วิ่งหนีกัน ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องอาศัยตรงนี้แหละเป็นจุดขาย
หรือสุดท้ายเก็บเงินปลายทาง
อันนี้ยิ่งชัวร์ อา
เออคนก็เริ่มไม่กลัวแต่เราจะกลัวเขาแทน <laughs> กลัวเขาไม่เอาของมันก็มีความมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันขายเมืองไทยก็เป็นแบบนี้พี่
<laughs> จริงๆๆอา
จริงไหมครับขายเมืองไทยก็เป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ ๆนะถ้าเก็บเงินปลายทางนี่ดี
หรือ ถ้าเราคิดไปคิดมาเมื่อกี้เรามีเฟซแล้ว
ค่ะ
เรามีเว็บแล้ว
ค่ะ
อุ้ยเว็บเราต้องมานั่งโปรโมทเองต้องนู่นนี่มี eBay อีกพี่ขายผ่าน
eBay
eBay ก็ได้
โอ้โฮ
Amazon ก็ได้แต่ eBay กับ Amazon เนี่ยอย่าง eBay เขามีทดลองใช้ให้ได้ให้ใช้ฟรีสามร้อยยี่สิบวันมั้งผมจำไม่ผิดสามเดือน
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับหลังจากนั้นเขาจะคิดเป็น fixed rate
อา
ค่าลงสินค้ากี่บาทกี่บาทอันนั้นก็มีงบต้นงบลงทุนหน่อยนึง
ค่ะ
แม้เราใช้ฟรีสามเดือนดูก่อนนะครับเนาะ
อืม ต้องรอก่อน ของบางอย่างถ้าไม่มั่นใจคุณลองก่อนก็ได้นะครับถ้าคุณชอบในบริการเขา
ใช่ใช่ใช่
ขายได้ขายดีคุณก็จัดเต็ม
ใช่ใช่
ยาว ๆ ไปเลยนะครับ โอ้โฮ วันนี้ได้ไอเดียเยอะเลยนะครับคุณผู้ฟัง
ใช่
ใครจะไปพัฒนาธุรกิจสินค้าบริการของคุณอย่าได้ช้านะครับ เพราะกูรูมาบอกเองนะครับ ต้องขอบคุณน้องเล็กนะยงยุทธ
ครับผม
นิลเปล่งแสง กรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งอย่างยิ่ง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ